สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิต
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันมั่งจะเฮงปังดังปุริเย่เหมือนทุกๆรอบที่ผ่านมาไหมไปดูกันได้เลยครับ
สำคัญเลยทีเดียวสำหรับท่านหลายๆท่านที่ไม่อยากพลาดนะคะอ่าหนังสือตัวเลขคัมภีร์ตัวเลขโหราศาสตร์แนวทางลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันงวดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับยังเหลือเพียงเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ราคาเล่มละ ห้าร้อยสี่สิบบาทจัดส่งทั่วประเทศนะคะ
ทำไมต้องมี
อ้าวก็เพราะว่า <laughs> เราไม่ค่อยว่างอัดเอาว่า
ทั้งวันไหนเราไม่ได้ว่างอัดท่านก็จะไม่พลาดและที่สำคัญเนี่ยมันจดเป็นสถิติใช่ไหมท่านมีหนังสือเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปแล้วท่านก็จดสถิติไว้นะครับแล้วท่านจะรู้ว่ามันมีความแม่นยำอย่างไรนะครับการแม่นยำในจากสถิติเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงแค่ไหนและที่สำคัญนะครับในรายการทั้งสามรายการของลาวพัฒนาเนี่ยเราก็อยู่ในนี้หมดนะครับแล้วที่สำคัญเรายังมีดาวดับสูตรแห้งซึ่งคำนวณดาวดับโดยหลักการของโหราศาสตร์นะครับ แผนไว้ล่วงหน้าใส่ให้ไว้แล้วทุกรอบทุกรอบทุกงวดที่เลขมันหมุนนะครับ
ดาวดับแห้งเนี่ยจะมีเฉพาะในหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวเท่านั้น
ครับถ้าสนใจอยู่ในหนังสือเล่มนี้เดียวไม่สามารถแจกจ่ายทางช่องทางอื่นได้อาจารย์จะสงวนไว้สำหรับหนังสือนะครับจะต้องมีการพิเศษกว่านะครับท่านซื้อหนังสือไปนะครับอ่าส่วนดาวดับสดเนี่ยหลักหน่วยอาจารย์ทั้งเลขบนเลขล่างอาจารย์ให้ในอยู่ในรายการเลขปลดหนี้นะครับก็ต้องตามดูเอาตรงนี้นะครับส่วนถ้ามีหลักร้อยเลขดาวดับหลักร้อยสูตรแห้งอาจารย์จะให้เฉพาะในกลุ่มสมาชิก
ค่ะ
วี วี ไอ พี เท่านั้นนะครับก็คือ จะแยกกันให้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับแต่ละแต่ละกลุ่มจะมีสิทธิพิเศษที่แตกต่างกันไปอันนี้ก็ต้องกราบเรียนตรงๆเนาะอาอาจารย์ก็ต้องทำมาหากินก็ใช้รายได้จากพวกนี้แหละนะครับหนังสือได้เพียงเล่มห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับเอามาจัดทำรายการให้ทุกท่านนะครับอ่าก็ท่านใดสั่งสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับจะขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สามวันสองคืนนะครับตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเราไปรับพลังบวกไปปัดสิ่งที่ไม่ดีชั่วร้ายตัวที่ไม่ดีที่ทำให้เราวุ่นวายนะครับเอาออกไปก่อนนะครับนะเป็นพิธีกรรมที่อาจารย์ทำโดยสองพิธีผสมผสานนั่นคือทั้งไทยและจีนนะครับสองศาสตร์รวมกันนะครับอย่างลงตัวเราจัดมาปีนี้ปีที่
หกแล้วค่ะ
ครั้งที่หกแล้วนะครับอย่างเป็นทางการต้องบอกว่าอย่างเป็นทางการนะครับก็มันดียังไงทำไมจะต้องไปในพิธีนี้
ค่ะดีแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดที่จะชงหรือไม่ชงและที่พลาดไม่ได้สำหรับคนปีชงเลยทีเดียว
อืม อืม
ก็คือเราต้องไปเอาของไม่ดีออกจากตัวนะคะแล้วเราถึงจะไปขอพรเอาสิ่งมงคลกลับมาบ้านแล้วเราจะได้กลับมาทำมาหากิน
อืม อืม
ต่อ
ครับแตกต่างยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังที่อาจารย์ทำให้เนี่ยอาจารย์จะเป็นคนปัดแต่ละคนแต่ละท่านทุกคนที่ไปกับคณะอาจารย์นะครับก็ต้องบอกว่าแตกต่างกับที่ท่านทำเองแน่นอนนั่นคือ
เพราะว่าอาจารย์พงศกรเป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องไสยเวท
อ่าครับนั่นคือเวลาอาจารย์ปัดเนี่ยอาจารย์จะกอบสิ่งที่ไม่ดีจากตัวท่านต้องกอบนะครับคนที่จะกอบได้เนี่ยกอบสิ่งที่มีจากตัวท่านเนี่ยต้องมีพลังจิตที่สูงนิดนึงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เรียนมาจากสายพระหรือสายวัดเนี่ยนะครับ ต้องใช้อารมณ์ของฌานในการปฏิบัติทุกท่านนะครับก็ต้องกรอบสิ่งไม่ดี นะครับเสร็จแล้วก็จะนำไปพร้อมกระดาษแล้วไปเผานะครับอันนี้สิ่งที่ได้กลับมา feedback จากลูกค้าที่เราเอาแบบของคุณแหม่มแล้วกัน
ค่ะ
นั่นคือเขาเป็นอะไร
ปวดขามั้ง
ปวดอยู่ตลอดเวลาครับปวดมาเป็นปีกินยาก็ไม่หายหายหายเป็นเป็น
ใช่ไหม อ่า อันนี้หลายปีแล้วนะอันนี้หลายปีแล้ว
อ่า เหตุการณ์นี้คือหลายปีแล้วหลังจากที่เขามาเข้าพิธีเราวันนั้นเสร็จพิธีเขาบอกว่า
รู้สึกมันเบาขึ้นไหม
เบาขึ้นลุกหายไปเลยก็ตกใจหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันถัดมาเสร็จพิธีไปแล้วเรายังถามอยู่เขาก็จะหายไปเลยนะครับปกติแล้วสามตีวันหรือสองวันเขาก็ต้องกลับมาเป็นอีกนะครับจากวันนั้นจนวันนี้กี่ปีแล้ว
น่าจะเกินสี่ปี
สาม สามสี่ปี
ค่ะ
หายไปเลยครับนั่นแปลว่าอะไรสิ่งที่ไม่ดีติดตัวมาตั้งนานเราไม่รู้ว่าเราไปโดนอะไรกรรมอะไรนะครับอาจารย์ก็จะมาปัดให้อย่างนี้นะครับมันมากกว่าการปัดนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับที่สำคัญพิธีนี้เราไปเนี่ยไปผ่อนคลายประจุพลังลบออกคลายความเครียดสามวันสองคืนเนี่ยแหละครับเราไปรับพลังดีๆไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเปลี่ยนมุมมองไปเปลี่ยนสถานที่จะทำให้เรารับพลังบวกที่สำคัญเรายังจัด meeting บรรยายวิชาการทางโหราศาสตร์ให้ทุกท่านที่ไปร่วมคณะกับเรานะครับเพื่อเอาความรู้ตรงนั้นมาใช้ประกอบตลอดปี สองพันหกสิบหก ได้ประโยชน์อย่างไร หนึ่งคือจะให้ความรู้ทางฮวงจุ้ยนะครับบ้านท่านหันทิศไหนประตูอยู่ทิศไหนนะครับในปีนี้เป็นอย่างไรถ้าดีก็ปังเตรียมตัวรับความปังได้แต่ถ้ามันเสียเราก็ต้องแก้ให้มันดีขึ้นนะครับเพราะฮวงจุ้ยเนี่ยหลักสำคัญนะครับมันไม่ใช่ว่า ความรู้ฮวงจุ้ยเนี่ยจะหาดูได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับฉะนั้นแล้วความรู้ชั้นสูงเนี่ย เราจะมาพูดให้เฉพาะในกลุ่มทิปนี้เท่านั้นนะครับเอาไปเตรียมตัวรับความปังและที่สำคัญอาจารย์ก้อยจะทำนายดวงจากเบอร์มือถือให้ทุกท่านทราบ นะครับว่าเบอร์ใช้อยู่ปีนี้เป็นอย่างไรนะครับเราจะมีการสุ่มนะครับเพราะว่าค่าตัวในการดูพยากรณ์จากดวงมือถือเนี่ยของอาจารย์ก้อยก็หลายตังค์อยู่นะครับแต่เราจะมาเปิดการทำนายดวงให้ฟรีว่าแตกต่างกับคนไหนอย่างไรจากยังไงบ้างเรามาในพิธีนี้จะต้องพิเศษ นะครับ
ค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางเช่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศบางท่านน่ะมีป่วยไม่สบายนอนติดเตียงสามารถฝากรายชื่อเข้ามาร่วมพิธีปัดชงได้
อืม
ขอขยายนิดนึงอาจารย์เพราะมีคำถามมากมายเกี่ยวกับการฝากรายชื่อเข้ามาปัดชง
อืม ครับ ครับ
มันจะทำได้ยังไงมันจะทำได้จริงเหรอ
คืออย่างนี้มันจะแตกต่างกับที่ท่านไปทำกันเองหรือฝากรายชื่อไปทำเพราะอาจารย์ใช้สองวิธีบอกแล้วไทยและจีนทางไสยเวทตามที่อาจารย์ร่ำเรียนมาจากสายครูบาอาจารย์สายพระโบราณนะครับไม่ได้สายสมัยใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็อาจารย์จะต้องผูกชื่อสกุลนั้นขึ้นมาเรียกสูตรท่านเต็มเต็มสูตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องปัดจากตัวกระทำตรงนี้แทนตัวท่านถึงจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเหมือนตัวท่านมาเลยตรงนี้ยากนะตรงนี้จะต้องใช้ใช้วิชาตามสายและตามครูศาสตร์ตามครูแรงครูแล้วก็พลังจิตของแต่ละคนที่เป็นผู้กระทำ
เพราะจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วมีลูกค้าจากต่างประเทศแล้วก็มีจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดที่อาจารย์พงศกรปัดเพราะว่าวิดีโออัดไว้อาจารย์พงศกรบอกชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นงี้งี้งี้
ครับ อืม อืม
คือจะรู้ทันทีเลยว่าอ้าวคนนี้นี่เจอทุกขลาภนะแล้วก็เลยได้ข่าวจากลูกค้าว่าอ๋ออาจารย์พูดปุ๊บ
อืม
พ่อเสีย แล้วเขาก็ได้มรดก
อืม ครับคืออาจารย์จะต้องใช้แทนต้องต้องวาดรูปคนรูปมนุษย์เนี่ยใส่ในแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งเรียกสูตรเรียกนามท่านนะครับแต่ขณะที่ปัดเนี่ยอาจารย์ต้องเชิญครูนะครับเพราะอันนั้นคือแรงครูพออาจารย์จับปุ๊บชื่อคุณปุ๊บขณะที่ทำอาจารย์จะรู้เลยว่าคุณเกิดอะไรขึ้นคุณเจออะไรนะครับจึงต้องอัดวิดีโอไว้ถ้าใช้วิธีจำณขณะนั้นทีอาจารย์จำไม่หมดเพราะว่าทุกปีเนี่ยคนฝากรายชื่อมาเยอะมากนะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆอยู่ต่างประเทศนะครับส่งมาเนี่ยแหละครับสิ่งที่แตกต่างอาจารย์กำลังบอกว่าท่านหาที่ไหนก็ไม่เหมือนแล้วครับนะครับต่อให้ก๊อปปี้ไปเรียนเหมือนกันมันก็ทำได้ไม่เหมือนกันนั่นเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นบารมีของแต่ละคนนะครับที่ถูกกำหนดมานะและที่สำคัญเรามาพูดวันนี้เรื่องชงจริงๆแล้วหลายคนคิดว่าชงแค่สี่ปีนะครับจริงๆยังมีชงร่วมอีกสี่ปีเป็นแปดปีซึ่งท่านไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนอันนี้เป็นหลักโหราศาสตร์จีนชั้นสูงเลยนะครับสี่ปีหลักที่ท่านรู้อยู่ทุกวันนี้คืออะไรครับอาจารย์ก้อยปีนี้
เยอะ ค่ะ ไม่ใช่ ปีนี้ปีเถาะ
โดนเถาะกับ
อ่าละกา
ละกา
ค่ะแล้วก็ยังโดนชวดและมะเมีย
ละกาคือไก่ ครับอ่าสี่ปี
อ่า
แล้วก็ท่านรู้ไหมเพื่อนของชวดคือ
เพื่อน
ฉลูก็โดนครับมะเมียก็จะมีเพื่อนเป็นมะแม่นั่นก็โดนอีกหนึ่งนักกษัตริย์นะครับอ่าแล้วท่านก็ดูสิครับเถาะนี่เป็นเพื่อนกับจอจอยังโดนอีกนะครับละกาเป็นเพื่อนกับมะลงมะลงก็โดนอีกสรุปโดนแปดปีนักกษัตริย์นะครับมีอะไรบ้างสรุปเลยครับจันก้อย
ค่ะปีเถาะปีละกานะคะโดนร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าเจ้าภาพใหญ่ค่ะ
ครับ
ค่ะต่อมาจะเป็นปีชวดกับปีมะเมียนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
และตามด้วยจอกับมะโรง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนฉลูกับมะแม่นั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับเนี่ยเชื่อไหมเมื่อสองวันนี้พอดีไปกินข้าวแกงร้านหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกับที่อาจารย์อาศัยอยู่นะครับเอ่อชื่อคุณตุ้มเขาเอาขาพันพันแผลอาจารย์บอกเอาไปโดนอะไรมาเขาบอกหิ้วหม้อแกงเขาขายข้าวแกงเนาะหิ้วหม้อแกงร้อนๆเลย ลื่นล้มใส่ขาโอ้โหพองหมดเลยต้องพันโอ้โหหม้อแกงหม้อใหญ่นะนะครับอาจารย์เลยถามว่าปีอะไรเขาบอกปีมะโรงเป่งโดนไหมโดนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เรียบร้อย
นี่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านคิดดูนะครับอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชงนี้แปลว่าปะทะแปลว่าอุบัติเหตุสุขภาพติดขัดคดีความนะครับถ้าหนักมากๆนี่นอนโรงพยาบาลจนถึงนอนวัดนะครับถ้าถามแบบชาวบ้านเลยเราเราไม่รู้ว่าเราจะชงหนักชงเบาเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถ อยู่ในการคาดคาดการไว้ได้ล่วงหน้ามันนอกเหนือการคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่เกิดหรือเกิดน้อยจะดีที่สุดนะครับอ่าอันนี้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยเป็นความรู้ที่ท่านไม่สามารถหาฟังได้ที่ไหนได้เลยนะครับสนใจเข้าร่วมพิธีนะครับเดินทางไปกับอาจารย์สามวันสองคืนนะครับ
ค่ะท่านใจสนใจเข้าร่วมพิธีนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ใน แอท พี พี สองสี่ห้าหก นะคะหรือ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง หก สอง หก แปด เก้า สอง สี่ ค่ะ
ครับต้องรีบนิดนึงทำไมต้องรีบจังหวัดน่านเป็นจังหวัดท่องเที่ยวท่านรู้ไหมว่าที่พักเนี่ย หาพักดียากแล้วก็จะแย่งชิงกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สำคัญตรงนี้นะครับถ้าใครไม่ไปถือว่าพลาด ครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณประเทศลาวที่กองสลากประเทศลาวกำลังหมุนณเวลาช่วงนั้นนะครับจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมดเจ็ดดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวศุกร์
เลขหกค่ะ
อังคาร
เลขสามค่ะ
พฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
เสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
ราหู
เลขแปด
อาทิตย์
เลขหนึ่ง
พุธ
เลขสี่ค่ะ
ดูผังประกอบนะครับหก สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สี่นะครับในกลุ่มดาวเจ็ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก้อยจับคู่ดาวสักครู่จะก่อนอาจารย์ก้อยครับเริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะจับคู่ได้เป็นหกสามหกห้าหกเจ็ดหกแปดหกหนึ่งและหกสี่ค่ะ
ครับและเลขสามแล้วครับ
เลขสามค่ะจับคู่ได้เป็นสามห้าสามเจ็ดสามแปดสามหนึ่งและสามสี่ค่ะ
ครับ
เลขห้าค่ะจับคู่ได้เป็นห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งและห้าสี่ค่ะเลขเจ็ดค่ะจับคู่ได้เป็นเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งและเจ็ดสี่ค่ะเลขแปดค่ะจับคู่ได้เป็นแปดหนึ่งแปดสี่คู่สุดท้ายคือหนึ่งสี่ค่ะ
จับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะจับทุกคู่เสร็จเรามาล่อนนะครับให้เหลือดาวเด่นเพียงสองดวงนะครับดวงที่หนึ่งได้แก่ดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
และดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ห้ากับสามอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวสวยครับองศารอบนี้นะครับดาวพฤหัสครับถ้ามาเตรียมกระดาษปากกาครับ
ค่ะ
อาจารย์ก้อยครับถ้าดาวพฤหัสมาเลขห้า
เลขห้าจับคู่ได้เป็นห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหกและห้าสามค่ะ
ครับถ้าดาวสามมา
ถ้าเลขสามมาจับคู่ได้เป็นสามห้าสามเจ็ดสามแปดสามหนึ่งสามสี่และสามหกค่ะ
จับอย่างนี้จะได้ทุกคู่ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยดาวดับใส่ให้เวลาที่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนาออกแล้วนะครับไปดูได้เลย
ท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆกันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ